สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาขอพูดถึงคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เขาคอมเมนต์ว่า Higher Self เราบอกเสมอว่าจริงๆแล้วเราสามารถคิดและเชื่อมั่นได้ค่ะว่ายังไงก็ได้อยู่ด้วยกัน แต่ให้เราทำไปพร้อมๆกับการเยียวยาตัวเองด้วยค่ะ อยากจะบอกว่าคอมเมนต์อันนี้ดีแล้วก็จริงมากๆค่ะ คนที่อยู่บนเส้นทางของ twinflame จริงๆ และเป็น twinflame ตัวจริงเท่านั้นค่ะ ถึงจะเข้าใจในจุดนี้ twinflame ตัวจริงนะคะ เมื่อเขาตื่นรู้ในระดับหนึ่งและมีการรับใจแล้ว เขาจะเห็นเส้นทางเกี่ยวกับคู่ twinflame ของเขาแบบคร่าวๆค่ะ จะเห็นว่าจะมีภารกิจในลักษณะยังไง เขาจะกลับมาในรูปแบบไหนประมาณไหนแบบนี้ค่ะ จะเห็นแบบคร่าวๆ เขาก็เลยมีความเชื่อมั่นในแบบคอมเมนต์นี้เลยค่ะ เราสามารถเชื่อว่าเราจะได้อยู่กับคนคนนั้นโดยไม่ต้องยึดติด หรือทำร้ายตัวเองระหว่างทางได้จริงๆค่ะ ในบางครั้งนะคะ เรารักเขามาก แต่เขาก็ไม่พร้อมที่จะอยู่กับเราในตอนนี้ แปลว่าความสัมพันธ์จบไหม อันนี้ยังไม่จบค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ต้องโฟกัสที่การเยียวยาตัวเองก่อน และเราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกว่าเราจะรักเขาหรือเยียวยาตัวเอง เพราะว่าเราสามารถทำสองอย่างไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาขออธิบายแบบละเอียดนะคะ 20 ข้อว่าเราจะเชื่อมั่นได้ยังไง และเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง เพื่อให้เราไม่ยึดติดในความเชื่อมั่นนั้นนะคะ 1 นะคะ เชื่อว่าได้อยู่ด้วยกันจากความรู้สึกจริงๆ ไม่ใช่เพราะกลัวเสียเขาไปค่ะ ความเชื่อนี้นะคะจะมาจากใจลึกๆของเรา ที่เรารู้สึกว่าเรากับเขามีความผูกพันกันจริงๆ ไม่ใช่เพราะกลัวเขาจะจากเราไป หรือว่ากลัวอยู่คนเดียว ถ้าความเชื่อมาจากความกลัวนะคะ เราจะพยายามควบคุมความสัมพันธ์นั้น หรือว่าความรู้สึกนั้น แต่ถ้ามาจากความมั่นคงนะคะ เราจะสงบ แล้วก็ปล่อยให้ความรักเติบโตไปเองตามธรรมชาติตามเวลาของมันนะคะ 2 เชื่อแต่ไม่ยึดติดจนเครียดค่ะ การเชื่อว่าได้อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ใช่การเฝ้าคิดทุกวันว่าเมื่อไหร่ทำไมยังไม่มา แต่มันคือการเชื่อแบบสบายใจค่ะ ไม่บังคับ ไม่คาดหวัง ไม่เร่งเวลา เพราะว่าถ้ายึดติดเกินไปนะคะ จะทำให้เรากดดันตัวเองและความสัมพันธ์ค่ะ จะต้องเป็นอารมณ์ที่ปล่อยไปชิลๆสบายๆอะค่ะ และเราก็หันมาใช้ชีวิตโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก มีความสุขได้ด้วยตัวเอง 3 รู้สึกเพราะมันจริงในใจ ไม่ใช่คิดเพราะอยากให้เป็นค่ะ ต่างกันระหว่างที่เรารู้สึกจริงๆกับการอยากให้มันเกิดเพราะเหงาค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะจะสับสน การเชื่อแบบแท้จริงจะให้ความรู้สึกสงบไม่ใช่กังวลค่ะ จะเป็นความเชื่อลึกๆของเรา แต่เราสามารถปล่อยวางได้ จะไม่กดดันหรือว่ารอเวลาค่ะ ให้มันเกิดขึ้น 4 ถ้าเราไม่เยียวยานะคะ ความสัมพันธ์ก็ไปต่อไม่ได้ ปมในใจความเจ็บเก่า ความกลัวการถูกทิ้ง หรือการตอบสนองแบบการประชดประชันกัน ความโกรธเงียบหาย สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เป็นตัวขัดขวางความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าจะคู่กันจริงๆนะคะ ถ้าไม่มีการแก้แผลของตัวเองนะคะ ก็จะไปต่อด้วยกันยากมากๆค่ะ 5 นะคะ การอยู่ด้วยกันคือผลลัพธ์ค่ะ ของการเติบโต ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไล่ตาม แทนที่จะถามว่าเมื่อไหร่จะกลับมา แต่ให้ถามว่าตอนนี้ฉันดีขึ้นแค่ไหน พร้อมแค่ไหน จะเป็นการถามที่ไม่กดดันตัวเองค่ะ 6 ต้องพัฒนาทั้งคู่ ไม่ใช่เราคนเดียว ไม่ใช่แค่เราตื่นรู้นะคะ อีกฝ่ายก็ต้องเติบโตด้วย ถ้าเราไปไกล แต่อีกฝ่ายยังติดแผลเดิมๆ ความสัมพันธ์ก็ยังมาบรรจบกันไม่ได้ค่ะ ความสัมพันธ์ twinflame เนี่ยค่ะ จะต้องมีการพัฒนากันทั้งสองฝ่าย ถ้าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายเดียวนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะไม่สามารถเริ่มได้ 7 ความเชื่อมั่นนะคะ จะทำให้ใจไม่ปิดกั้นความสัมพันธ์ค่ะ การเชื่อแบบสงบนะคะ จะทำให้เรามีทัศนคติที่เปิด รับฟังและพร้อมสื่อสารค่ะ แต่ถ้าไม่เชื่อหรือว่ากลัวมากๆนะคะ เราจะปิดใจและดันอีกฝ่ายออกโดยไม่รู้ตัวค่ะ 8 อีกฝ่ายเหมือนกระจกสะท้อนแผลในใจเรา การเจอ twinflame แล้วนะคะ จะรู้สึกเจ็บหรือปั่นป่วนค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ใช่คนตรงหน้าที่เป็นปัญหาค่ะ แต่จะเป็นแผลเก่าภายในของเราที่ถูกสะกิดขึ้นมา เพื่อให้เรามองและรักษามันค่ะ 9 ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ รักแบบวิญญาณจะไม่ใช่รักแบบดราม่าค่ะ ต้องรับมือความรู้สึกของตัวเอง เช่น หึง น้อยใจ ความคาดหวัง อยากเอาชนะ การรู้จักพูดออกมาดีๆนะคะ จะทำให้รักเดินต่อไปได้ และมีความสุขมากๆค่ะ 10 ใช้ชีวิตให้ดีแม้ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทำงานให้ดีค่ะ ดูแลสุขภาพ สร้างอนาคตของตัวเอง ไม่ใช่หยุดชีวิตเพราะรอใคร ยิ่งเรามีชีวิตที่ดีนะคะ เราจะพร้อมมากขึ้นค่ะ เมื่อเขากลับมา 11 เราต้องสร้างเองค่ะ ความสัมพันธ์จะเดินไปข้างหน้า เพราะเราปรับตัวเองและทำดีค่ะ การลงมือสร้างสำคัญมากๆค่ะ 12 รักแบบให้พื้นที่ไม่ใช่รักแบบบังคับ เชื่อว่าเขาจะกลับมา แต่ไม่บีบ ไม่เร่ง ไม่ถามซ้ำๆค่ะ ไม่คาดหวัง ไม่คาดคั้นให้เขาเติบโตในแบบของเขาค่ะ ให้คุณไม่ยึดติด ปล่อยไปตามสบายค่ะ ให้เป็นเวลาที่เหมาะสม หรือจังหวะเวลาของ Divine Timing ค่ะ 13 ต้องรักตัวเองให้เต็มก่อนรักกัน ถ้าเรายังไม่เต็มนะคะ เราจะเอาความว่างเปล่าข้างใน ไปขอให้เขาเติมเต็มให้เรา ซึ่งก็จะเป็นต้นเหตุของการทะเลาะกัน และความเหนื่อยในความสัมพันธ์ค่ะ การเติมตัวเองให้เต็มก่อนนะคะ เราจะไม่คาดหวังกับคนอื่นหรืออีกฝ่ายค่ะ เราจะสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีใครมาเติมเต็มให้กับเราเลย 14 การห่างกันไม่ได้แปลว่าเลิกกันเสมอไปค่ะ บางครั้งการแยกจากกันนะคะ เป็นช่วงเวลาให้ทั้งคู่คิดทบทวนและปรับตัวเอง เพื่อกลับมาดีกว่าเดิม ไม่ใช่ตอนจบเสมอไปค่ะ 15 ความเชื่อแบบฉันมีคุณค่าดึงความรักเข้ามา พลังแบบรักตัวเองนะคะ คุณรู้คุณค่าตัวเอง ดึงความสัมพันธ์ดีๆ แต่ถ้าเป็นพลังแบบฉันขาดเธอนะคะ คุณจะดึงดูดดราม่าและความเจ็บปวดเข้ามาค่ะ 16 ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะส่งมาเพื่อให้เราเติบโต ไม่ใช่เพื่อให้หวานอย่างเดียวค่ะ มันจะไม่ใช่แค่คู่รัก แต่จะเป็นบทเรียนชีวิต บางทีนะคะ เราจะเจอความเจ็บปวดเพื่อที่เราจะเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อจบแบบนิยายโรแมนติกค่ะ จะไม่ใช่ความรักที่หวานซึ้ง แต่จะเป็นความรักผสมกับความเจ็บปวด เจ็บปวดมากๆ จนเรามีการพัฒนาเยียวยาตัวเอง ตื่นรู้เป็นพลังงานที่ดีขึ้นนะคะ จะไม่เหมือนกับความสัมพันธ์ทั่วไปที่มีความรัก อาจจะเป็นความรักที่หวานหรือเจ็บปวด แต่ไม่มีการพัฒนาเยียวยาตัวเองในระดับที่รุนแรงและสูงขนาดนี้ค่ะ 17 เชื่อมกันในใจอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำจริงด้วยค่ะ เราจะรู้สึกผูกพันได้ แต่อย่าลืมลงมือด้วยนะคะ เช่น กล้าพูด กล้าขอโทษ รักษาขอบเขต ทำตัวให้ดีต่อกันด้วยค่ะ เราจะไม่ใช่แคร์แค่ความรู้สึกหรือว่าแคร์แต่ตัวเองอย่างเดียว เราต้องแคร์ความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายค่ะ เข้าใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้น 18 เข้าใจว่าเขาก็มีเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ไม่ใช่เราคนเดียวที่จะมีบาดแผลค่ะ เขาก็มีเรื่องที่จะต้องจัดการเหมือนกัน อย่ากดดันให้เขาเปลี่ยนทันที เพราะทุกคนจะต้องมีบาดแผลของตัวเองค่ะ จะต้องมีการเยียวยาในแต่ละเรื่องของตัวเองไป ในบางเรื่องก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องมีการพัฒนาเยียวยาทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอนค่ะ 19 รักแบบมั่นคงไม่รีบไม่กลัว ความรักที่มาในระดับจิตวิญญาณนะคะ จะไม่เร่งไม่บีบ ไม่ต้องรีบพิสูจน์ค่ะ เพราะมันมั่นคงอยู่แล้วในตัวของมัน 20 ความเชื่อบวกการเยียวยา เท่ากับความพร้อมที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันค่ะ ไม่ใช่เชื่ออย่างเดียว ไม่ใช่เยียวยาแต่ไม่ศรัทธานะคะ สองสิ่งนี้จะต้องไปด้วยกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมค่ะ ทั้งหมด 20 ข้อนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่บ่งบอกว่าทำไมเราถึงสามารถคิดและเชื่อมั่นได้ว่ายังไงก็ได้อยู่ด้วยกัน แต่การอยู่ด้วยกันจะไม่ใช่การยึดติดค่ะ เมื่อเราถึงช่วงเวลาที่เราตื่นรู้และรับใจแล้วนะคะ ตื่นรู้ระดับที่สูงแล้ว เราจะรู้สึกว่าเราจะไม่เจ็บปวด ในเรื่องของเขาอีก มันจะไม่โหยหาเจ็บปวดทรมานในช่วงเหมือนในช่วงแรกแล้วอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราสามารถเติมเต็มตัวเองได้ เขาจะมาตอนไหนก็ได้ หรือไม่มาก็ไม่เป็นไร เราจะมีความรู้สึกที่ว่าเราสามารถเติมเต็มและมีความสุขใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างวันได้อย่างมีความสุขด้วยตัวของเราเองแบบ 100% แล้วค่ะ เขาจะมาหรือไม่มาก็ได้ เราจะมีความรู้สึกแบบนี้ สุดท้ายแล้วนะคะ twinflame เป็นคู่ที่หายากมากๆค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกใบนี้จะมี twinflame กันทุกคนค่ะ